บ
วันนี้เราจะมาแนะนำระบบ อะไรกันครับ
เอออ๋อทาง Gangnam อัปเดตระบบ F7 มาใหม่ ก็คือจากเดิมที่เราเห็นกันว่ามี Family Kill Score Ranking นะครับ ก็คือวันนี้เราจะอัปเดต Family ให้ทุกคนสามารถเข้ามาสร้างครอบครัวได้ ก็คือคนที่อยากจะเป็นหัวหน้าครอบครัวเนี่ยครับ ไม่ว่าจะเป็นใครก็ได้ ถ้าเกิดคุณมีตังค์เนี่ย100,000นะครับ ก็สามารถ กดสร้างครอบครัวแล้วก็ใส่ชื่อครอบครัวแล้วกดยืนยันได้เลย
กดสร้างนี้
<coughs> พอสร้างเสร็จแล้วมันก็จะมีหน้าต่างจัดการนู่นนี่นั่นให้เรานะครับ แล้วก็ส่วนคนที่อยากจะเป็นสมาชิกในครอบครัวเนี่ย ก็สามารถกดค้นหาครอบครัวตรงมุมขวาได้เลย
นี่ผมลองสร้างให้ดู
ไอ ใช่คุณลองดู
กดจัดการครอบครัวมันก็จะมีคำขอเข้าครอบครัว ยุบครอบครัวหรือว่าอัพสล็อตนะครับ
ใช่ ส่วน อ่ะเดี๋ยวผมจะกดขอเข้าร่วม Family ไปกดไปแล้ว
นี่ขึ้นมาแล้ว เรากดเข้าไปยืนยัน
ใช่แล้วพอฝั่งตรงข้ามยืนยันที่เป็นหัวหน้าครอบครัวเนี่ยมันก็จะขึ้นแจ้งเตือน หน้าจอเราว่ามีคนยืนยันแล้วนะครับ เราก็สามารถเข้าไปดูสมาชิกได้
แล้วก็แต่งตั้งตรงนี้ได้นะครับสีเขียวๆนี่ว่าให้เขาเป็นตำแหน่งอะไร
สามารถกดเข้าไป ได้ แล้วก็รูปโปรไฟล์ คุณเห็นใช่ไหม
อ่า
เราสามารถถ้าเกิดเป็นหัวหน้าครอบครัวเนี่ยสามารถกดจัดการเอารูปอะไรมาใส่ก็ได้ แล้วก็ส่วนในของที่เป็น สมาชิกเนี่ยก็จะมีหน้าต่างข้างๆนะครับคือในโหมดจัดการครอบครัวเนี่ยจะมี ลาออกจากครอบครัวด้วยก็สามารถลาออกได้ครับ
โอเค
ตอนนี้ผมก็เป็นคนจัดการครอบครัวใช่ไหม เป็นรอง
เป็นรองใช่
เป็นรองดีรองฮีเป็นหัวหน้านะครับ
ใช่ครับ
เป็นรองก็อาจจะจัดการบางอย่างได้นะครับแต่ไม่สามารถลบครอบครัวได้นะครับ ประมาณนี้สามารถรับคนเข้าได้อะไรอย่างนี้ อ่ะอันนี้คือแค่ sample ที่แบบว่าทำขึ้นมาเพื่อให้คนที่อยากมี กิมมิคเล็กๆในประเทศนะครับที่เกี่ยวกับครอบครัวก็สามารถที่จะเล่น story แบบนี้ได้ครับ แล้วก็หลักๆวันนี้ที่จะอัปเดตก็คือตัว <coughs> โทษนะครับตัว Q Score ค่าสะสมแต้มนะครับ บางคนที่เคยติดตาม Q Score หรือ Q Feed ที่ Ranking นะครับตามอาวุธต่างๆที่ทำไว้ในห้อง Discord ตัวนั้นก็ต่างหากนะครับนั้นก็จะเก็บต่อไปเรื่อยๆส่วนตัวเนี้ยก็คือเป็นตัวมาใหม่นะครับที่เราจะคิว จากการทำทุกอย่างทุกกิจกรรม หรือการไฟท์หรือการ คิวในการคิวในประเทศ อันนี้ไม่นับคิวเพื่อน ไม่นับคิวโรงเรียนเดียวกันนะครับ จะนับเฉพาะคิวต่างโรงเรียนนะครับ ตัวกิจกรรมนี้ก็เดี๋ยวจะประกาศวันเริ่มทีหนึ่งแล้วก็ประกาศวันจบทีหนึ่งนะครับ
ครับ
คือผู้ชนะเนี่ยจะมีทั้งหมด3ลำดับ ใน1 2 3เนี่ย มันก็จะมีของนะครับ เป็นของขวัญของรางวัลเอาไว้ให้นะครับ อย่างตัวอย่างเนี่ย ตอนแรกคือตอนนี้ก็คือตัวหมัดไฟ หมัดออร่าอย่างนี้ด้วยหมัดออร่าสีฟ้านะครับ สีน้ำเงินในพวกนี้ ใครที่ชนะในอาทิตย์นี้ใน2อาทิตย์นี้ก็จะอันดับปุ๊บดูอันดับ ใครที่ได้คิวเยอะในช่วงนั้นก็จะได้ตัวอันนี้ไปนะครับ
อ่าแล้วก็ VIP
ใช่ ใช่ใช่ก็จะมี VIP อันนี้คือตัวอย่างให้ดูสำหรับตัว
กล่อง VIP
quest แรก ช่วงกิจกรรม sample แรกนะครับก็น่าจะประกาศวันจัดอีกทีหนึ่งเนาะว่ามีกิจกรรมกี่วันนะครับ เวลาเราคิวเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะขึ้นแบบ real time เลยว่าแต้มเราขึ้นไหมหรือไม่ขึ้นนะครับ ก็สามารถกดดูได้ แล้วเราก็สามารถกดดูของคนอื่นได้หมายถึงว่าดูว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยที่3ที่4ที่5เนี่ยตอนนี้เป็นใครนะครับ ก็จะขึ้นชื่อ IC ปกติแล้วก็มาถึงระดับสุดท้ายครับไอ้โหมดสุดท้ายก็คือโหมด ranking นะครับโหมด ranking นี้ก็จะมีความน่าพิเศษเข้ามา มันจะคล้ายๆกับตัว matching ranking เดิมครับ ที่เราสามารถกด match เลือกอาวุธอันเดิมได้สามารถสร้างโปรไฟล์อะไรได้ นั้นผมน่าจะเอาออกไปนะครับ แต่ตอนนี้จะทำเข้ามาก็คือมันมีโหมดที่เป็นทีมนะครับ3 vs 3 5 vs 5ใน fight เนี่ยก็คือเดี๋ยวผมลอง1 vs 1ให้ดูก่อน สมมติอ่ะ
ลองกด11ไปก่อนนะครับ
1 1
กด Play ได้เลย
กด play ปุ๊บก็รอ matching แป๊บหนึ่งนะครับ พอ match เจอปุ๊บ ก็จะมีระบบการตก map แป๊บหนึ่งให้เรากด enter นะครับเผื่อบางคน map โหลดไม่ทัน อันนี้ก็จะเป็นอีกมิติหนึ่งนะครับ เราเข้ามาปุ๊บเราก็สามารถที่จะปั๊มยาหรือเราทำอะไรก็ได้ ในพื้นที่นี้
สามวินสามวิน
ใช่3 win ฝั่ง ถ้าเกิดสีตัวเองอยู่สีไหนเนี่ย ก็จะขึ้น my team อยู่สีนั้นนะครับนี่ผมอยู่สีแดง ส่วนนี่ไงน้ำเงิน ตอนนี้แดงก็ได้ครับ
โอเค
ก็วัดกันไปเลยครับ ง่ายๆ ใน matching นี้ตัว kill score เวลาที่เราฆ่าก็ขึ้นเหมือนกันนะครับ
พี่ฆ่าผมเลยจะได้ไอ้นี่
นี่ก็เป็น2-1
โอเคทีมเลสทูแล้ว
ใช่ในแต่ละครั้งที่เกิดไปเกิดใหม่หรือไป warp ไปนู่นนี่มันเนี่ยมันก็จะมีระบบการตก map ให้เราด้วยเผื่อไว้ แล้วก็พอเราจบแล้วเนี่ย victory ฝั่งไหน มันก็จะได้แค่ได้แต้ม ตอนนี้ฝั่งที่ได้แต้มก็คือฝั่งผม ตัวสกอร์ 1-1 ของผมก็จะขึ้นเป็น มีแต้มขึ้นมานะครับ เวลาที่ชนะเนี่ยก็จะมีตั้งแต่แต้ม ได้1 แต้มจนถึง 5 แต้ม
1 ถึง 5
ส่วนฝ่ายแพ้ก็จะเสีย 5 จนถึง 10 แต้ม
10 แต้ม
ใช่
เอาเรามาดู 3-3
ก็ต้องเก็บคิว ใช่ การ 3-3 เดี๋ยวผมเป็นคนกด 3-3 เป็นหัวห้องแล้วกัน ส่วนคนที่ 2 คนที่เหลือเนี่ยก็ไม่ต้องกด ผมก็จะกดเลข ID เอาไปให้มุดดีกว่า ให้มุดลองเชิญก่อน มุดลองกด สอนวิธีเชิญก่อน
ที่เลขหนึ่งนี่ครับแล้วเราก็กด
ใช่
ID ตรงนี้ป้อน ID เพื่อนที่เราจะชวนเพื่อเข้าทีมเรา
ใช่
อันนี้พี่ออ ID 1เนาะ
ใช่ครับ
ก็เชิญไป
ส่วนหน้าจอผมก็จะขึ้นยอมรับ ประมาณนั้นนะครับ
ขึ้นให้ยอมรับ
อ่ะ ใช่ผมยอมรับ
พอครบปุ๊บเราก็กด
<laughs> ต่อไปมุด
เล่นได้เลยถ้าเพื่อนกด
ใช่
ครบแล้ว
ใช่ครับมุดลองกดออกไปก่อน หน้าจอหมดแล้วใช่ไหมมุดเลข D2 ก็เชิญมุดเลข D2 ก็จะขึ้นที่หน้าจอ
มันจะขึ้นอย่างนี้ครับผม
กดยืนยัน
ยอมรับ
ยืนยันปุ๊บผมก็จะเข้าผมก็เห็นเพื่อนผมเข้ามาแล้วเป็นลีดองฮี Gangnam ครับ ถ้าเกิดเราเชิญผิดเราก็กด ลบออกไปได้มุดลองเชิญพี่ ดูแล้วก็ พี่กดยืนยัน
นี่กากบาทออกไปได้เลยถ้าเราผิดเชิญผิดคน
ใช่แล้วก็บาออกไปได้เลย
หรือคนที่กดเข้ามากดออกได้เหมือนกัน
ตัว3 vs 3 ก็ต้องมี matching ที่เป็น3 vs 3 vs 3 ก็คือ3ทีม3 vs 3 คนเหมือนกันถึงจะเจอห้องนะครับ ตัว5 vs 5 ก็เหมือนเดิม คือเชิญให้ครบ5คนแล้วก็กดเริ่มเกม นะครับ หัวห้องก็ต้องเป็นคนกดเริ่ม
ส่วน leaderboard ล่ะครับ
ประมาณนี้
แบบมันจะบอกใช่ไหมว่า คนคนนี้คือเล่น
ใช่
เล่นโหมดนี้ไปเท่าไหร่
เล่นโหมดนี้ได้แต้มเท่าไหร่
อ่า
เล่นโหมด3 vs 3 มีแต้มเท่าไหร่เล่นโหมด5 vs 5 มีแต้มเท่าไหร่ครับ แต้มมันก็จะแบ่งเป็นโหมดเป็นโหมดนะครับไม่ใช่แบบว่าคุณเล่น1เล่นแต่1แต้มที่3ที่แต้มโหมด3โหมด5เราก็ไม่มีแต้มประมาณนี้ก็คือแยกแต้มแยกเป็นโหมด
โอเค
ส่วนจัดอันดับนี้จะไม่มีของแจกรางวัลตอนนี้นะครับที่คุยกันไว้แต่ก็ในอนาคตก็จะไม่แน่แต่ช่วงนี้ก็คือจะแจกรางวัลสำหรับตัว Q Score นักฆ่าล่าแต้มนะครับ ก็อยู่ที่ไอ โหมด Q Score นักฆ่าสะสมแต้มนะครับ ตัวนี้เราก็จะมี ของรางวัลให้ดูเป็นเบื้องต้นแล้วก็อันดับให้เราดูแบบเรียลไทม์นะครับ อันนี้ก็มีประมาณนี้
โอเคมีแค่นี้นะครับวันนี้
ใช่
โอเคครับ
ส่วนกิจกรรมอื่นๆก็รออัปเดตนะครับจะคอยอัปเดตให้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ